คือการขยายความเรื่องนั้นเท่านั้นเองนะฮะไม่ใช่เรื่องอื่นเลยครับ
แสดงว่าแชทนี้แชทที่นำมาแถลงข่าวเป็นของจริง
เอาอย่างนี้ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นบอกว่าอันไหนนะครับ มันอาจจะมีเฉพาะ บางส่วนไม่ครบบริบท ผมไม่ได้บอกว่าแชทอันไหนนะครับผมเน้นนะครับแชทหรือข้อมูลอันไหนเนี่ยแต่ว่าบางส่วนที่เอามาเนี่ย มันไม่ครบบริบท นะครับท่านรองอุดรมีอะไรเสริมไหมฮะ
ไม่มีครับเพียงแต่บอกว่า ก็ยืนยันทุกครั้งนะเพราะว่า หลักฐาน มีมากมายจริงๆนะครับที่เราส่งให้พนักงานอัยการไปนะครับ ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับที่เรารวบรวมนะครับนั่นคือการตั้งสมมติฐานของพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีนะครับซึ่งเราเชื่อ และไม่มีหลักฐานที่เราเชื่อเป็นอย่างอื่นนะครับเชื่อโดยพยานวัตถุพยานเอกสารพยานบุคคล ความเห็นทุกคนนะครับที่เราสอบถาม จากผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการหรือผู้รู้นะครับ เราสามารถจะสอบถามและรวบรวมเข้ามาอยู่ในสำนวน นะครับเพื่อให้มีความเชื่อมั่นว่าพนักงานสอบสวนนั้นไปในถูกทิศถูกทาง นะครับโดยที่ไม่ตั้งสมมติฐานแบบ ไม่มีหลักของความเป็นจริงโดยตั้งสมมติฐานของผู้รู้นะครับที่บอกว่าถ้าเรามีหลักฐานมั่นคงมั่นใจนะครับเราสามารถตั้งข้อหาเขาได้ นะครับเราสามารถฟ้องเขาได้นะครับและสำนวนไปต่อได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำอย่างยิ่ง ฉะนั้นในสิ่งที่เราสอบถามทุกประเด็นนะครับผู้รู้อะไรต่างๆเนี่ยมันถูกขยายความได้หมดนะครับถ้าทุกคนไม่เข้าใจตรงกัน และทุกคนไม่ได้มาเห็นรายละเอียดในสำนวนพร้อมกันเนี่ยนะครับสิ่งตรงนี้ต้องขอเรียนด้วยความเคารพเลยว่ามันมีโอกาสผิดพลาดและคลาดเคลื่อนได้เพราะว่า ท่านไม่ได้มาทำงานอยู่ตรงนี้นะครับแต่ขอยืนยันเลยว่าพนักงานสืบสวนสอบสวนนั้นตั้งใจทำจริงๆนะครับในคดีนี้โดยที่ไม่มีอะไรแอบแฝงว่าจะทำให้คดีมันผิดเพี้ยนไปจากรูปอื่นนะครับ
ขออนุญาตเรียนสอบถามเป็นความรู้ครับในกรณีที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาชันสูตรเนี่ยครับมันจะต้องมีขั้นตอนต่างๆจะต้องมีการขออนุญาตใครก่อนที่จะมาดำเนินการหรือเปล่าครับ
อย่างนี้นะฮะผมตอบเป็นหลักการ กระบวนการทั้งหมดเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาทุกอย่าง ไม่มีใครกล้าทำนอกเหนือกฎหมายเด็ดขาดครับ ถ้าเกิดมีใครมาบอกว่าตำรวจกล้าทำอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่า บ้านเมืองนี้อยู่กันไม่ได้นะครับ เราทำตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาทุกอย่าง เป็นเรื่องกระบวนการสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำ อาจจะมีคนอย่างที่เรียนให้ทราบเห็นบางส่วน แล้วไปบอกว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ คือเห็น แค่ ปลายผู้แล้วบอกว่าเป็นช้างไม่เห็นทั้งตัวเลยนะฮะ ผมว่ามันจะต้องดูช้างทั้งตัวแต่พนักงานสอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานกล้อง หลายเป็นร้อยตัวคลิป200กว่าคลิปพยานบุคคล หลายร้อยคน มันไม่ได้ว่าฟังใครคนใดคนหนึ่งหรือดูภาพดูคลิปเอาแล้วมาตัดสินใจเลยว่าต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเรารวบรวมพยานหลักฐานทุกมิติแล้วมาชั่งน้ำหนักพยาน แล้วจึงสรุปสมมุติฐานที่พนักงานสอบสวนตั้งขึ้นมาได้นะครับ พี่น้องถามเมื่อสักครู่ผมย้ำอีกทีนะครับว่า กระบวนการทำงานไม่ว่าการชันสูตรการตรวจพิสูจน์ทุกอย่างเนี่ย เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาทุกประการเราไม่ได้ทำนอกเหนือจากนั้นเลยครับยืนยันได้ ครับ
แล้วตามปวิอาญาเนี่ยค่ะ
การนำศพมาพิสูจน์กับวัตถุบางอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องต้องสงสัยอะค่ะ จริงๆแล้วมันทำได้ไหมแล้วเคยมีการทำไหมเพราะว่าช่วงเช้าก็
ฟังนะครับ
มีการกล่าวหาว่าไม่เคยทำมาก่อน
ฟังนะครับ
ครั้งแรกอะค่ะ
เราทำตามปวิอาญาทุกอย่าง แปลว่า เดือนที่แล้ว ก็มีวิธีการ ทำเพื่อพิสูจน์ความผิด ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วก็ทำไม่ใช่เพิ่งมาทำเมื่อวานนะครับ ทุกอย่างทำตามกฎหมายทุกอย่าง เราไม่ได้ทำนอกเหนือกฎหมายยืนยันครับ
แล้วงั้นถ้าตามปวิอาญาที่ว่ามาเนี่ยค่ะท่าน กรณีการที่เบิกร่างของผู้เสียชีวิตออกมาเนี่ยต้องแจ้งญาติไหมคะตามปวิอาญา
เอานะ เดี๋ยว ทางไทยรัฐเก่งในทางเจาะลึกกฎหมายอยู่แล้วเนี่ยลองไปดูเปิดปวิอาญาเรื่องการสอบสวนนะครับ ผมคงไม่มาลงรายละเอียดตรงนี้แต่ยืนยันว่าทุกอย่างที่ทำตามปวิอาญาทุกอย่างไม่แตกแถวครับ
ท่านโฆษกสามารถอธิบายความหมายของคำว่ารับศพได้ไหมคะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนเข้าใจผิด
ลักศพ แปลว่าศพ ผมเอางี้เดี๋ยวจะก้าวล่วงเรื่องสำนวนการสวนอีกเพราะว่าเมื่อกี้
เอาเป็นในเคสทั่วไปก็ได้
ในเคสทั่วไปเนี่ยถ้า วัตถุพยานนะครับ ที่เขายังอยู่ในความครอบครองของเจ้าพนักงาน ไม่ว่าพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอะไรก็ตามที่เป็นพนักงานตามกฎหมายเนี่ยและยังอยู่ในระหว่างกระบวนการสอบสวนนะครับ พนักงานที่มีอำนาจสามารถจะนำมาตรวจพิสูจน์เพื่อหาเหตุผลหาหลักฐานเพิ่มเติมได้นี่คือหลักการครับ
ก็คือตอนตรวจตอนนั้นเรายังไม่ได้มอบร่างคืนให้กับคุณแม่ใช่ไหมครับ
มอบยังฮะ ท่านรองดอน ผมพูดซ้ำไปซ้ำมาผมจะให้ท่านรองดอนย้ำคำพูดผมแค่นั้นเองฮะ
ก็เรียนสื่อมวลชนทุกครั้งว่า พวกนี้มันเป็นขั้นตอนของกระบวนการของแพทย์นะครับ เพราะว่า ได้คุยกับทางผอ.นิติเวชนะครับท่านก็ยืนยันว่าทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายนะครับแล้วก็ เป็นวันเวลาราชการนะครับ อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมนะครับ อยู่ในกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้อง ในสำนวนนะครับในคดีและอยู่ในอำนาจและหน้าที่นะครับก็ บอกได้แค่นี้ครับว่าทุกอย่างทำโดยชอบโดยกฎหมายครับ
เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยคือผมให้ท่านรองอุดรยืนยันผมพูดซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้งผมคงไม่เจาะรายละเอียดว่า ทำยังไงทำเมื่อไหร่ผมบอกว่ายังอยู่ในกรอบของกฎหมายเราไม่ได้ทำแตกแถวกฎหมาย ตามปวิอาญาครับ
ท่านคะหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าอะค่ะกลุ่มบุคคลนั้นที่กล่าวอ้างและนำคลิประเบิด การที่ตอนแรกมีแผล 11 แผล แล้วก็เป็น 22 26 ดังนั้นแปลว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยทำให้ร่างของคุณแตงโมมีแผลเพิ่มเติม
ไม่ใช่ครับ เอางี้อันนี้ก็คือเหตุผลในสำนวนเหมือนกัน11ไม่เคยมีคนพูดถึง11ไม่เคยผมถาม ท่านผู้การนิติเวชบอก ไม่เคย11มาจากไหนก็ไม่รู้ แต่จำนวนอื่นนะครับมันเป็นเรื่องของ ผมพูดสรุปเป็นหลักการแล้วกัน เทคนิควิธีการที่ไม่ได้ทำให้สาระสำคัญของการตรวจเปลี่ยนไป มันเป็นเรื่องของเทคนิคมันเป็นเรื่องของเวลา มันเป็นเรื่องของวิธีคิดเทคนิคเวลาวิธีคิดที่ไม่ทำให้สาระของการตรวจเปลี่ยนไป ไม่ทำให้สาระของการตรวจเปลี่ยนไปนะครับ ผมพูดหลักการอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ผมเสริมท่านโฆษกนิดนึงหลักการแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องคดีนี้นะครับหลักการที่ได้ คุยกับทางนิติเวชนะยืนยันนะครับอย่างเช่น แผลเนี่ยอาจจะมี10แผลนะครับในเบื้องต้นตั้งแต่ต้นเนี่ยยกตัวอย่างนะครับไม่ใช่จำนวน แผลสดที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าจะเป็นแผลถลอกนะครับแผลก็จะนับจำนวนนิติเวชจะนับไปแต่ก็เห็นว่าจำนวนแผลแต่เมื่อการเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับท่านมาตรวจครั้งที่2ครั้งที่3เมื่อการเวลาเปลี่ยนไปเนี่ย แผลถลอกแผลตรงนี้มันจะหายไป จำนวน10อาจจะเหลือ8นะครับตรงนี้นี่คือหลักการเหมือนว่าแผลจำนวนแผลสดที่ชันสูตรเบื้องต้นเนี่ยเห็นแผลที่ไปที่เกิดเหตุเห็นเลยตามจำนวนแต่เมื่อเก็บไว้10-20 วันเนี่ยแผลที่ถลอกเนื้อยุ่ยเนื้อโครงสร้างของนั้นนิติเวชบอกแผลจำนวนนี้จะหายไปฉะนั้น จำนวนที่ error ห่างกันเล็กน้อยๆเนี่ย มันไม่ได้มีนัยสำคัญทางคดี ที่จะทำให้ผลต่าง มันต่างกันมากมาย อย่างที่บอกว่า11 26 22เนี่ยนะครับ11จะตัดทิ้งไม่ได้เลยนะครับแต่26 22นะครับลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนที่ผมบอกนะผลต่างตรงนั้นมันจะต่างแค่ผิวถลอกและเนื้อเยื่อที่หายไป
เอาอย่างนี้ หลังจากที่ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจแล้วออกมาแถลง วันนั้นไม่ได้มีประเด็นต้องสงสัยของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เลยไม่ใช่เหรอครับ ลองย้อนกลับไปดูนะฮะ ถ้ามันมีเรื่องความขัดแย้งกันมันต้องเป็นปัญหาแต่วันนั้นแล้วนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะเอามา22 26มาพูดตอนนี้คือในเรื่องเทคนิคการตรวจในเรื่องการนับจำนวนเนี่ยผมคิดว่า ผมคงไม่ลงรายละเอียดมันอยู่ในสำนวนอยู่แล้วนะครับก็ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องเทคนิคมันเป็นเรื่องเวลามันเป็นเรื่องวิธีคิดที่ทั้งหมดไม่ทำให้สาระสำคัญของการตรวจเปลี่ยนไปครับ
การที่เมื่อช่วงเช้าอะครับมีกลุ่มบุคคลออกมาแถลงข่าวท่านกังวลใจไหมว่ามันจะสั่นคลอนความเชื่อมั่นของประชาชน รวมถึงการรวบรวมพยานหลักฐานของทางพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่คลี่คลายคดีนะฮะ
ก็อย่างนี้นะครับ ก็อย่างที่ท่านรองอุดรพูดนะครับว่า สภาพสังคม เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป ใครก็ได้ออกมาทำหน้าที่กูรู ใครก็ได้ออกมาทำหน้าที่แสดงความเห็น แต่เมื่อไหร่ก็ตามความเห็น หรือว่าข้อมูลที่ออกมาสู่สังคมแล้วทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหายผมเน้นคำว่ากระบวนการนะครับ ไม่ใช่องค์กรตำรวจด้วยไม่ใช่ตัวบุคคลในกในขอด้วยแต่กระบวนการเสียหายขาดความเชื่อมั่น ตรงนี้เราก็คงต้องพิจารณาแง่มุมของกฎหมายที่จะดำเนินการครับ ถามว่ากังวลไหมก็ไม่ได้กังวลอะไรก็ทำตามหน้าที่นะครับ คือเราทำตามหน้าที่อยู่แล้วการพิสูจน์ความผิด จะ ทดสอบว่ากระบวนการทำงานของเรา ถูกต้องเที่ยงตรงแค่ไหนนะครับมันมีกระบวนการที่เขาเรียกว่ากระบวนการยุติธรรมนะครับเราก็ต้องเอาเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่นำเรื่องเข้าสู่กระบวนการโซเชียลโซเชียลก็ชี้แจงได้ประมาณหนึ่งที่ไม่เสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมครับ จบไหมครับ
เดี๋ยวผู้บัญชาการคงอยู่ข้างนอกนะครับคงมีโอกาสได้เจอท่านครับผมขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ